สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ห่างหายไปนานเลยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็ ยุ่งค่ะเนาะ ยุ่งเกี่ยวกับ เกี่ยวกับจัดงานเสิร์ฟให้คุณสา งานเสิร์ฟขอโทษเพียง งานศพให้คุณสานะคะ ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ ก็ มันเป็นอะไรที่กระทันหันนะคะ ตั้งตัวไม่ทันนะคะ จิตใจก็ยัง ก็ยังรับไม่ได้นะคะ แต่ก็ ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ แต่ดีที่มาดามนุชยังมีน้องเขยนะคะ แล้วก็น้องสาวที่เขาอยู่ที่นี่มานานนะคะ แล้วก็ได้ภาษา แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับพวกงานศพ พวกเอกสาร แต่เราเป็นแม่งานเราก็ต้องวิ่งนะคะ วิ่งไปรับฟัง วิ่งไปรับรู้นะคะว่า จะเอายังไงแบบไหนงานศพนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่ากฎหมายเขาเปลี่ยนใหม่นะคะ งานศพจากที่ได้หกสิบสี่คน ตอนนี้เหลือแค่ห้าสิบคน หรืออาจจะเปลี่ยนอีกนะคะ เพราะว่าคุณสาแบบมีเพื่อนเยอะนะคะ เขาเป็นคนนิสัยดีนะคะ น่ารัก ทุกคนก็จะรักนะคะ เพื่อนร่วมงานอะไรพวกนี้นะคะ ก็อยากที่จะมาส่งแกเป็นวันสุดท้ายนะคะ มันก็พูดยากนะ ชีวิตตอนนี้มันสับสนมากเลยค่ะ แต่เรายังต้องมีชีวิตต่อ แล้วก็ต้องสู้ฝากเป็นกำลังใจให้มาดามนุชด้วยนะคะ เมื่องานศพผ่านไปเข้มแข็งแล้วจะกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมก็มาดามนุชก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็อยู่บ้านรอเขาทางเจ้าพนักงานหน้าที่อะไรที่เขาทำพวกศพเกี่ยวกับงานศพโทรมาแล้วก็ต้องวิ่งนะคะ ก็ออกข้างนอกไปสูดอากาศบ้างนะคะ ก็ พาหลานไป มันจะมีตลาดนัดก็พาหลานไปเที่ยวตลาดนัดบ้างนะคะก็ เขารู้แหละก็เด็กเขารู้เขามีเซนส์นะเขาก็อยากจะ ไม่อยากให้ป้านุชอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้นะคะอยากให้ออกไปข้างนอก ไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะก็ออกไปแต่ช่วงนี้ออกไปไหนก็ลำบากค่ะเมื่อสองสามวันนี้กฎหมายเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่นะคะ มันก็เลยไปไหนก็ต้องระวังก็ต้องกลับมาใส่แมสก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ พอเดี๋ยวงานสามีเดี๋ยวจะไปไม่ได้นะคะก็พยายามที่อยู่บ้านแต่เมื่อสองสามวันก่อนนี่ก็ พาหลานไป นั่งชิงช้าเที่ยวตลาดนัดนะคะ แล้วก็ไปนั่งเฝ้าหลานเพราะว่านางจะไปซ้อมที่อิตาลีนะคะเป็นคอนเสิร์ตนะคะ ก็สนุกดีนะคะก็ไปนั่งเชียร์หลานนางนางก็ชอบนะคะ ตอนนี้นางจะเป็นสาวแล้วค่ะนะตัวโต ถ้าใครเคยตามคลิปของมาดามก็จะเห็นตอนที่นางเป็นเด็กแต่ตอนนี้ เริ่มจะเป็นสาวแล้วนะคะก็วิ่งตามก้นหลานนะคะก็ มันเป็นมันก็เป็นความสุขนะดูความสดใสของเด็กนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็แค่มา ทักทายเพื่อนๆนะคะอย่าอย่าทิ้งกันนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันอย่าลืมกันนะคะก็ก็จะมาสะกิดไว้นะคะกลัวเพื่อนๆจะลืมอะไรอย่างนี้นะ ก็ยังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยมียอดวิวถึงแปดร้อยกว่าตอนนี้แปดร้อยกว่าถือว่าทะลุทะลุเป้า <laughs> สำหรับมาดามนุชนะคะมีเพื่อนมาดูให้นะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้า ทำงานศพของคุณสาเสร็จก็จะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนนะอาจจะพูดกับติดขัดนิดหน่อยนะคะก็จะพยายามเข้มแข็งแล้วก็สู้ แล้วเรามีอะไรก็จะมาแบ่งปันนะคะในการที่เราแต่งงานมาสามปีเราจะอยู่ที่นี่ได้ไหม นะคะ เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่ามาดามนุชสามารถที่อยู่ที่นี่ได้ไหมเพราะเราแต่งงานยังไม่ถึงห้าปีแค่นี้ค่ะก็ เข้าไป ชมคลิปที่ไปนั่ง พาหลานไปเที่ยวตลาดนัดนะคะเอามาฝากเป็นตลาดนัดโอท็อปสำหรับคนที่อยู่จังหวัดนอร์เวย์นะคะแล้วก็ ไปนั่งเชียร์หลานสาวที่กำลังซ้อมเล่นคอนเสิร์ตนะคะมันเป็นแบรนด์อะไรก็ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเขาเรียกอะไรแต่มันมีประมาณสิบกว่าคนแต่วันนี้เอาแค่คืดน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าสำหรับใครที่ชอบเสียงดนตรีก็ฟังดูนะคะว่าเพราะไหมแล้วก็ คลิปต่อไปถ้าจิตใจดีขึ้นแล้วก็จะพยายามติดตามหลานเอามาให้รับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆขอบคุณรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ พวกเราจะไปชิงช้ากันค่ะชิงช้า พาหลานมาเดินออกกำลังกายมาเดินเที่ยวในเมืองค่ะ เราจะไปชิงช้ากัน say hi เลยนะ แล้ว we go up we go up อืม ขยับขยับขยับ คิวยาวมากเลยค่ะ คิวยาวมากเลย เราจะขึ้นชิงช้ากัน นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะขึ้นชิงช้า อุ้ย ขึ้นชิงช้า แต่กินขนมจีนมาแล้ว กินขนมจีนมาแล้ว คิวยาวมากเลยค่ะ คิวยาวมากเลย คิวยาวมาก โอ้ยไปแล้ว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  ไปแล้ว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  เอลินะซิเมียเหรอ สเก็ตเออ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ครั้งแรกที่ขึ้น ชิงช้านะคะ คิวเยอะคิวนานมากเลย โอ้ อ๋อนาย ฮัลโหลทอมแฮม ฮัลโหลทอมแฮมทก
Skummel.
Skummel.
Veldig skummel.
Hva sitter her? Ikke look, ikke se for under, for up. Ja. Ikke look under, look up. ไม่กล้ายื่นโทรศัพท์ออกข้างนอกค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง นางแอบตกใจ <laughs> ว่ากล้องมาอยู่ นางแอบตกใจค่ะพี่น้อง ครั้งแรกนางขึ้นชิงช้า อืม ทะเล ลงมาอีกแล้ว โอ้ยไม่เห็นยัง ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองขึ้นไปแป๊บเดียวเอง เข้าคนเข้าคิวยาว มาก คิวยาวมาก เยอะ มีแต่ขนมเต็มกระเป๋าพี่น้อง ออกมาว่าถึงพ่อสอบบ่พ่อชั่วโมง ขนมหมดไปสอง ค่าขนมหมดไปสี่ร้อย อาจจะสั้นๆไปก่อนพี่น้อง ค่าขนมสี่ร้อยพี่น้อง มันไม่กลัวตาย